รถไฟฟ้าผู้สูงอายุครับ ET4 นะครับตัวนี้ ใหม่มากบอกเลย ที่สำคัญมีไฟหลัง มีตะกร้าใส่ของได้เยอะมากตะกร้าหน้าตะกร้าหลังตะกร้าหลังเป็นเหล็กนะครับ อันนี้ใส่ร่มครับเอาไว้กันฝน สีชมพูใหม่เอี่ยม เบาะใหม่เอี่ยมนี่ฮะ จอใหม่เอี่ยมนี่ฮะ ใสๆไม่ดำขี่ไปไหนมีแต่คนมองแน่นอนครับสีชมพูครับ กุญแจแท้ Suzuki สภาพสวยพร้อมใช้ครับ รถญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้ในไทยนะครับคันนี้ สีชมพูหวานแหววสวยงาม สนใจทักได้ครับ ระบบใช้งานได้ครบครับ มีบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งานครับมีอะไรให้ครบ เสีย โทรมาได้ตลอดเวลาไม่มีหนีหายแน่นอนอยู่ในวงการนี้นะครับ อะไรครบขอบคุณครับ เจ้าเดียวในกรุงเทพนะครับ รับประกัน นะครับ กล่อง3เดือนนะครับแบตเตอรี่ถ้าเปลี่ยนลิเธียมกับเรารับประกัน1ปีเต็มนะครับเสียเปลี่ยนใหม่ให้ทันทีนะฮะ เลือกได้นะครับลิเธียมหรือจะแบตตะกั่วจัดให้ได้หมดครับอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าครับ ผม Bangkok Electric Senior Car Thailand นะครับ สวัสดีครับ